ອັນນີ້ລຳຊີ 2.
เป็นลำชี 1 อันนี้ลำชี 3 ลำชี 3 ก็จะไปลำชี 1 ลำชี 1
ໂອ້ ນ້ຳຊີ 1 ນີ້ຄົນເຂົ້າຫຼາຍເນາະ.
สาขาแรก
อ๋อ คนเข้าเยอะมาก
ห้องน้ำสิ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ สวัสดี FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ วันนี้เราเดินทางมาที่ร้านน้ำซี <laughs> ຫຼັງຈາກມາແຕ່ອັນກາລະສິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ໄປຫາຄຸນຕາ ເພິ່ນພາໄປຫຼິ້ນເບິ່ງພິພິທະພັນໄດໂນເສົາແຫ່ງເມືອງກາລະສິນ. ຫຼັງຈາກມາແຕ່ກາລະສິນກະພໍ່ເພິ່ນ ພໍ່ສຸພະສັນພາມາກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິພາມາກິນຊອຍຈຸ. <laughs> ນີ້ຄືບັນຍາກາດຢູ່ຮ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ຮ້ານນ້ຳຊີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຊີ 1 ຄົນເຂົ້າຫຼາຍໆ ເປັນຮ້ານອາຫານ ຮ້ານເຝີ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຮ້ານເຝີ ຮ້ານກ້ອຍຊີ້ນ ແລ້ວກະຮ້ານເນື້ອງົວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ່າຍບັນຍາກາດຮອບໆໃຫ້ເບິ່ງ ດຽວເຮົາໄປສັ່ງອາຫານກ່ອນ.
ย่างรวม แล้วก็
ສັ່ງອາຫານກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
สั่งอาหาร
ມີຕຳລາວ ຕຳຖົ່ວນຳເນາະ.
จะเอาไหม
ເອີ ບໍ່ເອົາ ປີ້ງເດ້ ພໍມີປີ້ງ.
มี เมื่อกี้เอาย่างรวม
ย่างรวมนะ
แล้วก็นี่ต้ม
ต้ม เอาต้มแซ่บหรือต้มสด
ต้มแซ่บหรือต้มเผ็ด เอาต้มแซ่บ
ຄົນເຂົ້າຮ້ານຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຮ້ານກ້ອຍລາບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ.
มีซอยจุนะบ่
มีเอา กำลังใส่จือวะ แต่สั่งมาแล้วต้องกินนะ
สุกกินว่าซอยจุ
สิกินเบิดบ่ล่ะ
เอามาดู
กินบ่เบิดก็ห่อกลับก็ได้ห่อกลับได้บ่
ข้าวเหนียวสามอันเด้อ
ย้านกินบ่เบิด
เอาเบียร์ จะขวดนึง เพราะว่า
อยู่ที่
ที่ไหนมาแล้ว
อำเภอเมืองเนาะ จังหวัด
แล้วก็ไปที่ซีเรีย
มหาสารคาม ร้านน้ำซีหนึ่ง วันนี้เราจะมาชิม น่าจะเป็นร้านชื่อดังของ
ลองช่วย
สารคาม
บ่เอาไหม
ร้านซอยจุเนาะพ่อ
เขาหยินน้ำบ่ อ๋อเขาจะมีน้ำอยู่นี่
<laughs> รอถาอาหารก่อนพี่น้อง มาแล้วซอยจุ เมนูแรก
ลดเสียงจังหน่อยเดี๋ยวบ่ ลดเสียงจังหน่อยเดี๋ยวบ่ ลดเสียง
อาหารมาแล้วพี่น้อง มีต้มอะไรกะ ลาบเลือดเนาะ
ก้อยบ้านนี้ก็ก้อย
ก้อยบ่ แล้วก็ซอยจุพี่น้องเลย แจ่วกับผัก เขา
อันนี้ย่างรวม
ติ๊บดับบัตร อันนี้ย่างงัวเนาะ
ย่างรวมมันสิมีเสือมีพวงนม
เดี๋ยว เราได้ใครมาเพิ่มคนหนึ่ง <laughs>
พอพนัก เบาอย่าง
พอมันมา
หนาเพื่อ
หนาคือกันกับบ่าวน้อยอุ้ยคือมองได้เนาะ
อยู่ใต้พอตรง
เขาแบบ
น้อยๆ
หูดอผู้งาม
รอครับ
หนาขาวเป็นอันนี้ที่สิว่าคือกันมองได้เนี่ย ชื่อหลอดปะ
ครับ
ว่าหลอดจักปีแหละอายุ
ปีนี้20ครับ
20เนาะ
20 ปี
ซ้ำกัน
หัดขึ้นใหญ่ กูแม่เนาะ
<laughs>
ใหญ่ก็คนบาทก่อน
ซิมซอยจุเบิ่ง
บ่ถามเพิ่น
มักซอยจุอยู่บ่
อะไรกินได้เบิดครับ
กินได้เบิด
โอ้โห เรียนอยู่ไส
เรียนอยู่ไสเกาะ
เรียนอยู่ มหาลัยมหาสารคาม
อ๋อ
ใกล้ๆนี่แหละครับ
มหา
สาขาหยังครับสาขาหยัง
อ่า ถ้าประเทศไทยก็เป็นสาขารัฐศาสตร์
โอ้
เกี่ยวกับการเมืองครับการเมืองการปกครอง
อ๋อ รัฐศาสตร์พี่น้องเอ้ย บ่จักดอก <laughs> แค่เว้าเรื่องการเรียน ครับ ก็จะเปิดเพลงนี่เนาะทางสิเว้าดังๆเอา ให้มันกลบเสียงเพลง ขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง กินให้เบิ่งดู ซอยจุ <laughs> เจ้าถิ่นเพิ่นพี่น้อง
เขาเรียกว่า
เปิด skill การกิน
30 กีบพันเนื้อบ่ครับ
30 กีบบ่เขาเจ้าเอิ้นท่านี้
มันทำโปมๆเลย
อันนี้พันเป็นพัน
ทำโปม
ปม
นี่ เจ้าบ่ใส่ผักอีกแหละ
โอ้โหสิ เจ้าว่าสิยำกาบบ่ได้เนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ นะ
เขาจะเฮ็ดตอนใหญ่หลายเนาะ
อืมเป็นตาแซ่บ
จับแบบเพียวๆเลยเนาะ
นี่พันยังก่อน
อันนั้นเพิ่นพักหยัง อะไร
การจองบอก
พันจอกพันกันจอกครับ
อ๋อพัก
พันจอก
บ่เคยเห็นบ่เคยกิน
พักอันนั้นเด้อยู่ในหนองนะแบบพักตบนะ
อยู่ในหนอง เออแบบ
แม่น
อ๋อ
ตบ
อันเดียวกัน
แล้วเรามากินกับแกงหน่อไม้
มาน้อยแบบบ่เคยกินซอยจุเลยมามื้อนี้กินน้อยหนึ่ง30คำพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อเพิ่นพาเข้ามามื้อนี้ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ต้องลอง
ถ้าอยากกิน ก็มาได้เด้อร้าน
นำที่
น้ำซี ร้านน้ำซีหนึ่งเนาะ
คุณ
อยู่ข้างทาง ทางบิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ต เอ้ย ซูเปอร์เซ็นเตอร์
แล้วเป็นวันจันทร์ไม่รู้มัน
เขาจะเปิดเพลงพี่น้องก็ถ่ายได้บ่ได้เนาะ
วันจันทร์บ่ค่อย วันราชการบ่ค่อย
ประมาณนี้แหละ
เสาร์อาทิตย์ไปจั่งซี้
พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิเช็กบิลเนาะพี่น้องเนาะอิ่มแล้ว พอไปมาสิ แหกเสี่ยวให้บ่น้อย <laughs> กับบ่าวรอดนะบ่าวรอด มีเสี่ยวเป็นคนไทยก็แฮ่งดีเลยเนาะ เบียร์ขวดหนึ่ง มาดูว่าทั้งหมดนี้จะหมดไปเท่าไหร่ เขาจะเปิดเพลงเนาะพี่น้อง
เอาออกมาเหรอในเซี่ยวไม่หรอก
พี่น้องพอมัน แหกเสี่ยวให้บ่น้อยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เสี่ยวเป็นคนฟังไทยแหละพี่น้องเอ้ย
ครับ
พอดี พออะไรคุยกันเนาะพี่น้อง นะฮักแห้ง
เที่ยวไทยเที่ยวลาว
เอา
เสียไทยกับ
มีโอกาสให้เพิ่นนะไปลงไปเล่นบ้านเด้อ
ครับ
ไปเที่ยวลาวเด้อ
เที่ยวลาวเนาะ
แม่น
หาโอกาสไปอยู่
หาโอกาสไปเอามันเบิดที่นี่
ครับ
เสียดายเนาะ จะมาซอยจุนะ
โอ้เอาซั่นบ่ครับ
<laughs> เอาเลย
เอาจักคำเนาะ
เออเอา
คำสุดท้ายเนาะ
แม่น
ใช่ต้องทำใหญ่ๆแล้ว
เราจะเอาสักคำเลย คนละคำ เอาตามเลย
ครับ
เรามากินเนาะ กินเรื่อยๆ อยู่บ่อย
ครับ บ่เรื่อยๆ โดนๆ ที
โดนที
นานๆ ที โดนๆ ที
เอาให้เราเอาก่อน จ้ำแจ่วหน่อยหนึ่งเลย
แซ่บ
เอาอีกแค่สองตอนนะ
สองเสี่ยวพากันคุย
ได้เพื่อนใหม่แล้วพี่น้อง คนละตอน คนละคำ
<laughs>
คนละคำ ไปนอก อะไรวะ เลียนๆ เนาะ
บ่ได้ยินเสียงนะ เว้าดังๆ เสียงมันก้องหลาย
คำสุดท้าย
ครับ ครับ อีหลี ครับ อีหลี
<laughs> ต้องไปหาบ่อนเงียบๆ ไปซอยจุ๊ไอ้พวกเจ้าสองคน
ฮักแพงกันพี่น้อง เดี๋ยว เพราะอะไรวะ เพิ่นมีโอกาสไปเที่ยวลาว พาเพิ่นไปเล่น
หาโอกาสไปเยี่ยมไปเยียนนะครับ ฝั่งลาวฝั่งไทย ที่บ้านพี่เมืองน้องกันนี่แหละ
แม่นครับ
อ่ะ แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำเลยเนาะ ส่วนบ่าวรัดเพิ่นก็กลับเผาไปเฮียนพี่น้องเอ้ย
เรียนหนังสือเก่ง
เรียนหนังสือเก่งบ่พ่อ ลาวเป็นหัวหน้ารอๆ อีกเนาะ ป๊าด เบิ่งแต่การเว้าก็เป็นผู้ใหญ่แฮงพี่น้อง เว้าคือแบบคนฉลาดนะ เอาง่ายๆ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ รู้จักเบิด บ่าวรัด อันนี้มันร้าน
ลำซี
ลำซีหนึ่งนี่พี่น้อง
ตรงข้ามกับบิ๊กซี
ตรงข้ามกับบิ๊กซี เขาจะว่านี่ พี่อีทโปงลางก็มากินอยู่นี่แหละพี่น้อง ขึ้นชื่อเนาะ ขึ้นชื่อร้านเนื้อของสารคามเลยพี่น้อง ไผบ่มาชิมถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักกินก้อยเนื้อมักกินซอยจุนี่มาเข้าร้านนี้แหละพี่น้อง เด็ดสุดของสารคาม เขาเจ้ามีเนื้อสดๆเลย เนื้อแบบเขาเจ้าฆ่าใหม่ๆเนาะ เนื้อสด ตอนนี้ก็สิเดินทางกลับบ้าน ไปหาพักผ่อนก่อน แล้วก็สิแลงๆจั่งสิไปออกกำลังกายปั่นจักรยานเนาะ พ่อสุภสันต์สิพาไปพี่น้อง อยู่แก่งเลิงจานเนาะ แก่งเลิงจาน บ่อนออกกำลังกาย บ่อนเขาเจ้าไปแล่นไปวิ่งกัน เอาล่ะพี่น้อง บ่าวน้อยก็สิได้จบคลิปเป็นเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกัน EP หน้า คลิปหน้าว่าสิไปไสต่อ รอติดตามเด้อพี่น้อง